เรียนท่านคณะกรรมการ กระผมนายฆบฝาด หีมหวัง ครูจากโรงเรียนบ้านลำชิง สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม นำเสนอหุ่นยนต์จากคีย์บอร์ดเก่า โดยใช้โปรแกรม Scratch สาม การนำหุ่นยนต์มาใช้สอนนักเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณ จะทำให้นักเรียนสนุก และนักเรียนมีความสนใจในการเรียนเขียนโปรแกรมมากขึ้น และสามารถเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ในงานศิลปหัตถกรรมได้ แต่โรงเรียนบ้านลำชิงไม่มีหุ่นยนต์สำหรับการสอน เพราะหุ่นยนต์สำหรับการเรียนเขียนโปรแกรมมีราคาสูง ทางโรงเรียนไม่สามารถที่จะจัดซื้อได้ การแก้ปัญหาผมจึงพัฒนาหุ่นยนต์จากแผงวงจรคีย์บอร์ดเก่า มาเชื่อมต่อกับรีโมทรถบังคับ และฝึกการเขียนโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม Scratch สาม ผลที่ได้ทำให้ได้หุ่นยนต์ราคาประหยัด และเป็นการเพิ่มโอกาสทางการเรียนของนักเรียน ให้นักเรียนสามารถเรียนการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ได้ การนำเข้าสู่ห้องเรียนได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร และมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ ชุดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณมี สาม เล่ม และมี หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ เล่มที่ หนึ่ง เป็นการเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Scratch เล่มที่ สอง เป็นการเขียนโปรแกรมควบคุมรถแบ็คโฮ เล่มที่ สาม เขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ และก็มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีเวลาเรียนทั้งหมดจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ตัวอย่างกิจกรรมการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ มาตรฐานและตัวชี้วัด ขั้นตอนการทำกิจกรรม โจทย์การเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่แบบปุ่มกด อุปกรณ์มี สาม อย่าง หนึ่ง คอมพิวเตอร์ สอง โปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ สาม หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ เรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ หนึ่ง วิธีการเข้าสู่โปรแกรม Scratch สอง แนะนำบล็อกคำสั่งการเขียนโปรแกรม สาม เขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ด้วยปุ่มกด ขั้นตอนการเขียนโปรแกรม เมื่อเข้าสู่โปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ ให้คลิกที่หมวดหมู่ Event เลือกคำสั่ง เปลี่ยนคำสั่งเป็น Up Arrow หลังจากนั้น ให้เราไปที่คำสั่ง Motion เลือกคำสั่ง Move หลังจากนั้นไปที่ Extension เอช ที ที พี เลือก เอช ที ที พี แบบ Get วางคำสั่ง อันนี้คือคำสั่งที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำคำสั่งที่สองโดยการคลิกขวา เลือก Duplicate เปลี่ยนจาก Up Arrow เป็น Down Arrow คลิกขวา Duplicate เปลี่ยนจาก Down Arrow เป็น Left Arrow ทำจนครบทั้งสี่ปุ่มก็คือปุ่ม ลูกศรขึ้น ลูกศรซ้าย ลูกศรขวา แล้วก็ลูกศรด้านล่าง นั้นก็จะเริ่มทำการทดสอบ ปุ่มกดตามที่ได้เขียนโปรแกรมไว้แล้ว ก็คือ ปุ่มลูกศรขึ้น หุ่นยนต์จะเดินหน้า ปุ่มเลี้ยวซ้าย หุ่นยนต์จะหมุนตัว ปุ่มเลี้ยวขวา หุ่นยนต์จะหมุนไปทางขวา ปุ่มลูกศรล่าง หุ่นยนต์จะเดินถอยหลัง ผลการดำเนินงาน ได้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้หุ่นยนต์ และได้เผยแพร่ให้กับโรงเรียนที่สนใจ ได้มีการเผยแพร่การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ ณ โรงเรียน บ้านควนเนียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสาม ได้รับรางวัล Innovative Teacher และได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับเหรียญเงิน และนอกจากนี้ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศ และนอกจากนี้ผมได้จัดทำหุ่นยนต์อีกหลายรูปแบบเพื่อให้นักเรียน ได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ผมหวังว่านวัตกรรมที่ผมได้พัฒนาขึ้นนี้จะมีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณครับ